เทคนิคการแต่งดวงตาให้ดูสวยฟาดในลักษณะแบบนี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้เข้มข้นมีเทคนิควิธีการดีๆมาแนะนำ อันดับแรกนะครับเข้มจะใช้ Eyeshadow Stick นะครับลงให้ทั่วเปลือกตาบนและขอบตาล่างให้ได้ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับเข้มจะใช้แปรงหัวกลมนะครับในการ blend สีให้สี Eyeshadow Stick นั้นดูมีความฟุ้งๆนั่นเองครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับนั่นก็คือการลง inliner ซึ่งเวลาลง inliner นะครับลงให้ทั่วบริเวณขอบตาบนนะครับจากนั้นใช้แปรงหัวเล็กในการ blend สี เพื่อเป็นการเซตสีไม่ให้ไหลระหว่างวันนั่นเองครับพอได้สีตาบนสวยแล้วก็สามารถมาเจาะกระบอกตาด้านล่างได้เลย พอได้สีตาที่ดูมีความสวยฉ่ำแล้วก็สามารถปัดมัสคาร่าติดขนตาปลอม ติดที่ติดตาสองชั้น เห็นไหมครับว่าตาดูมีความโตมากๆ แต่ลุคที่เราอยากได้วันนี้นะครับอยากให้ดูมีความเฉี่ยว ก็เพียงแค่ใช้แปรงนะครับในการตัดบริเวณส่วนหางตาอีกเล็กน้อย ก็จะได้หางตาที่ดูมีความเป็นสองหางในลักษณะแบบนี้ แต่อย่าลืมติดขนตาล่างอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อเพิ่มมิติให้ดวงตาดูมีความฉ่ำแม่เห็นปะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับระหว่างแต่งกับไม่แต่ง เห็นไหมครับว่าเทคนิคการแต่งดวง